HPV คือไวรัสชนิดหนึ่ง เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดหูดชนิดต่างๆ มีสายพันธุ์มากกว่า100ชนิด แต่ละสายพันธุ์จะก่อให้เกิดโรคได้ต่างชนิดกันกว่า 40 ชนิด ที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อที่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์และทวารหนัก ที่เกิดขึ้นได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง ที่รู้จักกันดีคือหูดหงอนไก่ บางกลุ่มการติดเชื้อ HPV ที่อวัยวะสืบพันธุ์และทวารหนัก ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่บริเวณปากมดลูก และสามารถนำไปสู่การเกิดมะเร็งที่ปากมดลูก การติดเชื้อหูดหงอนไก่และ HPV มักจะเกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ก็เป็นความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วย ไม่ว่าจะติดเชื้อ HPV สายพันธุ์ใดก็ตาม ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะมองไม่เห็น หรือมีการติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ ซึ่งผู้ป่วยสามารถติดเชื้อซ้ำได้ ผู้ที่ติดเชื้อสามารถแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้จากการมีเพศสัมพันธ์ การรักษา HPV ไม่มีการรักษาใดที่จะสามารถกำจัดการติดเชื้อ HPV ได้หมดสิ้น เพียงแต่ที่ทำได้คือการตัดส่วนที่เกิดการติดเชื้อไวรัสออกไป แต่การตัดชิ้นเนื้อออกไปนั้นไม่สามารถที่จะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสได้อย่างไรก็ตาม โรคนี้สามารถกลับเป็นซ้ำได้อีก ผู้ที่ได้รับเชื้อและคู่นอนควรที่จะได้รับคำแนะนำ ซึ่งควรจะเข้าใจว่าการที่ไม่ได้มีหูดให้เห็นนั้น ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถแพร่เชื้อได้ และควรเข้าใจว่าการใช้ถุงยางอนามัยนั้นก็ไม่สามารถป้องกันการแพร่กระจายโรคได้ 100% สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือ เมื่อผู้หญิงตรวจพบว่ามีอาการติดเชื้อหรือเป็นโรคควรที่จะได้รับการตรวจแปปสเมียร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของปากมดลูก และเพื่อคัดกรองความผิดปกติจากมะเร็งปากมดลูก